ครับผมสวัสดีครับสมาชิกผู้ขับหนุ่มเต็งประจำวันที่ 17 เดือนมกราคม 2567 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับที่เด็ด 1 คู่ 1 ตัวในนั้นนะครับคนอื่นก็พอนะครับไม่กลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาอยู่ในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยครับ1คู่เน้นศึกบอล FA ครับอังกฤษเป็นรัฐมีเพลย์นะครับนัดที่ 2 แข่งเวลาตี 2:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมแบล็คพูลเจอทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแบล็คพูลอันดับ 8 จากลีกวันนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 15 จากพรีเมียร์ลีกนะครับผลงานเจอกันในเกมนัดแรกนะครับก็แบล็คพูลบุกไปเสมอ2-2 มาดูฟอร์มเกมเล่นนัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านแบล็คพูลเอาชนะเอ็กเซเตอร์ไป2-0 ส่วนทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับล่าสุดเสมอทีมแบล็คพูล2-2 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านแบล็คพูลจากลีกวันนะครับ4นัดล่าสุดทุกรายการยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ3เสมอ1นะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์บ้างจากพรีเมียร์ลีกนะครับ4เกมล่าสุดทุกรายการนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป1นะครับ เจอกันในรวมมองผลย้อนหลังไปทั้ง2ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีปัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับ ราคาให้ทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนครับมองผลงานตามผมก็ถือว่าผลงานทั้งคู่ช่วงนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างจะสูสีนะครับแบ็คพูลก็ถือว่าได้เปรียบนะครับเกมแรกบุกไปเสมอมา2-2 เกมนี้ได้เปรียบเตะในบ้านนะถึงมองว่าด้วยศักยภาพทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นมองว่าฟอเรสต์ดูดีกว่านะครับน่าจะเบียดชนะไปได้ ในช่วงท้ายๆเกมนะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อฟอเรสต์ในราคาครึ่งลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่ม คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ